สวัสดีค่ะพี่น้องจ้ามากินตำเห็ดดินนำอ้ายเดี๋ยวจะเดี๋ยวพริกแบบว่าอลังการมากเลยอะ เอาแบบเผ็ดๆเนาะใส่ทั้งพริกแห้งทั้งพริกสดจ้ะพี่น้องมาเด้อน้ำลายแตกจ้ะมีกุ้งพร้อมได้ ขึ้นเบิ่งแซ่บบ่แซ่บแมงวันยังมา บอกได้คำเดียว ไผบ่แซ่บไอ้แซ่บแซ่บพี่น้องจ้ะ เบิ่งสิว่าหยังให้ฟัง ให้น้องส่งขนมจีนมา ตั้งแต่วันที่10จ้ะ ข้างในนี่ประมาณ 5-6 ห่อเนาะเพื่อที่พรีเซนต์ให้พี่น้องเบิ่งอะนะ ว่าแนวใดแนวใด ตอนนี้เช็คแล้ว เช็คได้แต่ว่ามันออกจากกรุงเทพแล้วจ้ะแต่บ่รู้ว่าไปตกอยู่ไส ค่าส่ง 3,000 ขนมจีน6ห่อค่าส่ง 3,000 คัก ที่บ่เห็นไอพรีเซนต์นี่แสดงว่ามัน บ่ผ่านหรือว่าจังได๋บ่รู้เนาะ ตรวจก็บ่ได้เพราะ ไอเอาแต่ดอกตุ่มๆเพิ่นเอาไปนึ่งจ้ะ นึ่งใส่ตะไคร้ ใบมะกรูดโรยเกลือแล้วก็มาตำ เรื่องไปสวีเดนนะ ค่าไปมันไปได้จ้ะ เพราะว่า ตรวจสอบแล้วไปได้ มันมี เฟอร์รี่อยู่เมือง คีน เยอรมันเนาะ สามารถ ไปฮอดใกล้ๆลุสวิกาได้เลยตรงที่อายไปปีที่แล้วจ้ะ แต่ว่า มันมาค้างตรงขามาถ้าสมมติว่า โควิดมันบ่ดีขึ้น เขาปิดประเทศพวกอายก็สิติดอยู่สวีเดนแบบนี้นะ ขามา ก็สามารถนั่งเฟอร์รี่มาเมืองควีนอยู่ควีนเนาะดูเยอรมันได้แต่ว่า คือบ่สามารถขับ กลับมาได้เพราะว่า ประเทศเดนมาร์กเขาปิดประเทศเนาะ เขาปิดประเทศบ่ให้คนสวีเดนคนฟินแลนด์เข้าไปเนาะแต่ว่า อาจก็งงจักจังได แต่ว่า people แต่ว่าคนมาจากฝรั่งเศสเยอรมันมันแบบ ไปเดนมาร์กได้แต่ สวีเดนห้ามเข้าเดนมาร์ก อาก็บ่รู้จ้ะ มีทางเดียวคือนั่งเฟอร์รี่ไป นั่งเฟอร์รี่มาเอารถบ้านนะใส่เฟอร์รี่ไป ราคาก็บ่แพงจ้ะคันละ300อันนั้นมันบ่แม่นปัญหาปัญหาคือย่านเขาจะปิดประเทศ ขามา สวีเดนปิดประเทศเนี่ย ยังติดอยู่พุ่นนะ หลายอย่างจะต้องรอสถานการณ์ก่อน มีแต่ดอกน้อยๆพอดีแกง พวกเห็ดเนี่ย กินหลายก็บ่ดี ท้องอืดจ้ะ กินเป็นกระโตก มีเม่นหนึ่งเลยจ้ะ ในการ เก็บเห็ดดำเนาะคือไอ้บอกแล้วว่า ใครอยากกินก็ศึกษาแต่ว่าเห็ดในนี่ใน Google ในหนังสือเพิ่นบอกว่าสะสมพิษ ไอ้ก็บ่ได้บอกว่ามันกินบ่ได้หรือว่าจังไดคำว่าสะสมพิษนี่ก็คือว่าง่ายๆคือตายผ่อนส่งอะไรพี่น้อง มันบ่ได้ตายเลยเพราะว่ามันบ่ได้เห็นผลคือเห็ดเบื่อเห็ดพิษที่ไปกินแล้วก็ตายเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็บอกว่ากินไม่ได้ได้ยังไง ช่องอื่นเขาเก็บอยู่คือไอ้บอกว่ามันกินมันบ่ได้ตายเลยมันเป็นพิษสะสมไอ้ก็บ่ได้บอกว่า ไม่ให้กินเนาะคือไอ้ก็ให้ศึกษาเพิ่มเติมแต่ไอ้ก็เลี่ยงแบบนี้พี่น้อง ไอ้ก็เลี่ยงที่จะกิน แต่ ผู้อื่นเพิ่นกิน ก็บ่เป็นหยังมันก็เป็นสิทธิของเพิ่น ที่ไอ้เก็บมาคือ ไอ้เข้าใจว่าเป็นเห็ดดำแต่พอมาเบิ่งหนังสือแล้วมันเป็นเห็ดดำอีกชนิดนึงที่มันมีพิษสะสมเขาบ่นิยมกิน แล้ว มันก็มีแบบคอมเมนต์ต่อลงไปเรื่อยๆ ก็เขาบอกว่าไม่กินก็เข้าไปอ่านใน Google อย่างนั้นอย่างนี้แล้วมันมีประมาณ 4-5 ข้อความเนาะที่มันต่อความยาวก็เลยตัดสินใจลบคอมเมนต์นั่นนะจ๊ะ อายขอโทษเด้อเพราะว่าอายก็บ่ได้อยากลบดอกแต่ว่าอายบ่มักให้แบบ ผิดกันเนาะแพงกันไว้ แพงกันไว้ดีกว่าเนาะ เพราะว่าโดยส่วนมาก ถ้าพี่น้องไปเสิร์ชเบิ่งใน Google มันก็สิบอกว่าพิษสะสมเล็กน้อย บางเว็บไซต์ก็บอก มีคนกินอาการข้างเคียงก็บางคนก็ท้องเสียบางคนก็บ่เป็นหยัง เขากินเขายังไม่ตายเลยป่ะ มันแม่นอยู่จ้ะ พิษสะสมกับเห็ดเบื่อมันบ่คือกันเห็ดพิษกับพิษสะสมต่างกันแฮง เห็ดพิษคือกินแล้วก็ตายเลยภายใน 3-4 ชั่วโมงล้างท้องบ่ทันตาย พิษสะสมนี้เพื่อเฮาสิเห็นหูผลก็ว่าอีกนาน 40-50 ปีพุ่นจ้ะสะสมทีละเล็กน้อยเนาะ ไอ้ถึงบอกว่า หนังสือแต่ละเล่มมันบ่คือกัน บางเล่มบอกวิธีการปรุง บางเล่มบอกกินบ่ได้เลย อยู่ที่ว่าเราศึกษาหนังสือเล่มใดคือหนังสือที่ไอศึกษานี่คือ ผิดเล็กน้อยเพิ่นก็ตัดทิ่มเลยแบบนี้พี่น้องจ้ะ ไอแลดูหิวเนาะไอหิวอีหลีจ้ะ กินกาแฟแต่เช้าพุ่น ก็ยังไม่ได้กินหยังเลย ไอแซ่บ ลองเฮ็ดเบิ่งนะจ้ะ ลองตำเบิ่งเด้อแซ่บ กุ้งนี่ก็เค็มเค็ม ผักสะเดา คำสุดท้ายแล้วด้วยจ้ะ ไปละ อิ่ม สักคำ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเห็ดน้ำหมากนะเนาะ มันสิ มีเห็ด สะสมพิษหลายกว่ากัน เห็ดขมเหมือนที่เป็นพิษอันหลายกว่ากันที่มีพิษเนาะ ถ้าเกิดจะสิว่าจังไดเนาะ ที่ไอ้ปัก ตึงซื้อให้นะเฮ็ดกินได้ไปกินได้ ลองไปศึกษาเพิ่มเติมอยู่ใน Google นะจ๊ะเด้อ วันนี้อากาอิ่มแล้วจ้ะขอขอบคุณทุกคนหลายๆด้วยจ้ะเด้อขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย